รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินนะครับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ทำเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองกันวิธีทำนั้นง่ายมากๆเลยครับ เราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำได้เลยครับ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะครับ อย่างแรกคือไขถั่วเหลืองครับผม อย่างที่สองคือตัวอโรมาตัวทำกลิ่นนะครับ อย่างที่สามก็คือถ้วยหรือว่าภาชนะใส่เทียนนะครับ อย่างที่สี่คือไส้เทียนครับผม ที่ห้าคือถ้วยตวงและที่คนนะครับ อย่างที่หกคือตัวสติ๊กเกอร์ไว้ตกแต่งตัวถ้วยเทียนของเรานะครับ วิธีการแรกก็คือเราตัว ไขถั่วเหลืองครับผมใส่ตัว ถ้วยตวงนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้ไปตั้งบนน้ำเดือดครับ หลังจากที่เราไปตั้งบนน้ำเดือดนะครับทิ้งประมาณสัก ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับตัวตัวไขถั่วเหลืองเราจะละลายครับละลายแบบนี้เลยกลายเป็นน้ำใสๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกลงครับเอาไปวางไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง ขั้นตอนต่อมาคือเราจะเอาตัวอโรมาเนี่ยครับหยดลงไปเลยครับพอประมาณนะครับพอให้มีกลิ่นหอม หยดลงไปเลยนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราเอาที่คนของเราครับคนให้เข้ากันนะครับคนตัวเอาตัวอโรมากับไข่ถั่วเหลืองของเราเนี่ยคนให้เข้ากันเลย ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาทำเทียนกันแล้วนะขั้นตอนต่อไปนะครับ นำตัวเทียนนำตัวถ้วยเทียนมานะครับเสร็จแล้ววางตัว ไส้เทียนไปตรงกลางนะครับแล้วเราก็ นำตัวไข่ถั่วเหลืองใส่ลงไปตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเราเอาตัวกระดาษนะครับเจาะรูตรงกลางทำเป็นที่ล็อกให้ดีนะครับ เพื่อให้ ตัวไส้เทียนครับไม่ขยับไปไหน มาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ วางไส้เทียนตรงกลางครับ เท น้ำไข่ถั่วเหลืองลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับเรานำกระดาษ ที่เจาะรูตรงกลางตัวนี้เรา ดี ไอ วาย เองได้เลยนะครับ มาใส่ตัวไส้เทียนลงไปแล้ววางให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับเราจะเสร็จลองดูอีกทีนึงนะครับ วางไส้เทียนเทไข่ถั่วเหลืองลงไปและล็อกด้วยกระดาษนะครับตัวนี้ตัวล็อกเนี่ยสามารถเอาตัวกระดาษแข็งมาเจาะรูตรงกลางก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม เพื่อทำให้ไส้ให้ไส้เทียนไม่เคลื่อนไปไหนครับไม่ขยับไปไหนนะครับ หลังจากที่ได้แล้วนะครับ เราจะเอาตัวเทียนเนี่ยไปวางทิ้งไว้ จนเทียนแข็งตัวลงครับ เวลาเทียนแข็งตัวลงจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็หยิบตัวล็อกออกนะครับ ตัวกระดาษออกเลย ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ต้องมาตัดไส้เทียนนะครับ ตัดประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบ อยากได้สั้นหรืออยากได้ยาวก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ตัดได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากที่เราได้เทียนของเราแล้ว เราจะมาตกแต่งเทียนของเราครับ เรานำสติกเกอร์นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ มาติด ดี ไอ วาย ได้เลยครับ อยากจะได้สวย อยากจะได้มุมไหน อยากจะได้สติกเกอร์รูปอะไร เราติดได้เลยครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเทียนอโรมาที่มีกลิ่นหอม พร้อมที่เราจะเอาไปตกแต่งห้องของเรานะครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆมากเลยครับ ไม่แบบไม่ยุ่งยากเลย ถ้าเกิดว่า สงสัยอะไรนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ถามได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องพราวตาพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม